ฮัลโหลพี่ออโต้พี่ออโต้ไปไหนอ่ะ ฮะ ไปแล้วครับเราเตรียมไปแล้วครับ
เยอะ น้อยใจ
อ่าไปแล้ว
น้อยใจ น้อยใจ
ตอนนี้เราไปไหนพี่ออโต้ตอนนี้เราไปไหน
ตอนนี้เราไปเออ เอาที่ไหน
ไป หา
เฮ้ตัวแล้วก็ไก่ไอ้เจ๊ไก่
ไปหา เออไปหาแพะก็หาไก่เหรอ โอ้ยบ้านเราอากาศ
แม่วัว
บ้านเราอากาศเย็นไหมลูก
อากาศเย็นครับ
เย็นมากเปล่า
เย็นมากมากเลยครับ
ว้าว บรรยากาศบ้านเราเย็นมาก
ถึงตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้ถึงตรงนี้ยังเย็นเจี๊ยบเลยเหรอ
ใช่ครับ
อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามา เย้ ถูกมือดิเย
เย้
้ พี่ออโต้ได้อะไรมาด้วยพี่ออโต้ได้อะไรมาด้วย
โปเกมอน
ไหนดูดูดูโปเกมอนของโปรดของพี่ออโต้ดิ
ก็
ว้าวไหนตัวโปเกมอน
โปเกมอนอยู่ข้างในครับ
โปเกมอนอยู่ข้างในเหรอไหนดูสิ ฮ่า
เอวี่
ไหนเอวี่
เอวี่
เอวี่โอ้ย
ลอยได้ด้วยครับ
ลอยได้ด้วยเหรอครับ
มันยังกลับมาอยู่บนพื้นเหมือนเดิมได้ครับ
โอ้โห
แล้วมันก็ยังกลับมาอยู่ในโปเกมอนบอล
โปเกมอนบอล โอ้ยอากาศเย็นมากเลยบ้านเราตอนเช้าเนี่ย
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลยโอ้โห นี่เดี๋ยว
เป็นตัวบันตา
เอ๊ไล่กล้วยไล่กล้วยไล่กล้วยของตาเลด โอ้ ไปแล้วครับ โอ้
ใจใจ
ว้า
ใจ
ว
ใจใจ นอนตาจะตัวใจจะได้จะได้ จะตัดตัดตายอีกแต่จะเจอปัดที่เราเรา
ครับ
เราเนี่ยใช่เธอก็เซล
ครับ
นี่โตตาตายโอเบียจะเดียวจะได้เดียวเดียวที่รัก
ว้า ว ระวังนะพี่ออโต้อย่าอย่าเอาหัวโผล่ออกไปนะลูก
ว่าหรอ
เพราะว่าเดี๋ยวมีรถสวนไง โอ้ยของบ้านเราด้วย
คลองบ้านเราสวยงาม
ของบ้านเราสวยงามด้วยโอ
แต่ว่าต้อ้งจะช่วยดูรถให้จัดการ
เอ้ยมีร้านขายลูกชิ้นปิ้งด้วย
โอ้เจ้าต้องกลัวไปพ่อ แพะกับป้ากลัวเป็นทาง
วันนี้พี่ออโต้ไปจะไปดูอะไรอ่ะ
เออ แพะ
อ่ะพี่ออโต้ แพ้กับอะไร
วัว
แล้วเราจะไปหาอะไรมาวันนี้มาเลี้ยง
ไก่ไก่ไก่
ไก่ไก่ไก่
จ้า จ้า ต้องพูดจ้าจ้าจ้า
จ้าจ้าจ้าเลยอ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
โปเกมอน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  โปเกมอน
ว้าว
โปเกมอนมีอีกอย่างหนึ่งที่ก็ยังไม่ได้พูด
อะไรอะครับ
ปักกิ่ง
ปักกิ่ง
โปเกมอนที่เป็นปักกิ่ง
ดูบ้านเรามีเขามากมายเลย
ไม่มีทางอะไรนะปักกิ่งอะเราสามารถกลายเป็นตัวใหญ่ที่มีพลังได้
โอ้โห สุดยอดไหม
ใช่ครับสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดมากมายเลย
สุดยอดการผจญภัย
โอ้โหสุดยอดการผจญภัยเลยเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ เราวันนี้จะผจญภัยกับใครเนี่ย
กับเจ้าพ่อ
และก็ใคร
ตาตา
และก็ใคร
อาตา
ไอ้เย่จังเว
เย้
โอ้โหสุดยอดเก่งมาก
ดีครับแต่ว่า
โอ้โหหนาวไหมพี่ออโต้หนาวไหม
เดี๋ยวเย็นเจี๊ยบ
เย็นเจี๊ยบเลย
แต่ว่า
อ่า
นี่ลมพัดใส่หน้าออโต้ต้นเลยหลบ
โอ้โหต้องหลบลงเลยใช่ไหม อ่ะพี่ออโต้มานั่งตรงนี้ก็ได้นะ
เอาเอานี้ไปด้วย
มามาด้วยมาด้วย
เอามาตรงเธอ เอามาให้
ตรงนี้อ่ะนั่งนั่งนั่ง
เอามาให้บอก เอามาให้เดียว
เอ๊
เอาต้อง
มาโอ้โห
ลอง ลองใส่หน้าเลย
ลมพัดใส่หน้าเลยอ่ะ
โน้ย
ครับ พี่ออโต้นั่งหันหน้ามาหาเจ้าพ่อก็ได้นะ
โน้ย
ว้า
โน้ย
ว
โน้ยโน้ย เย็นเจี๊ยบสบาย
เย็นเจี๊ยบสบาย
แต่มันจะมีหนู
ว้าวบ้านเรามีเขื่อนมีเขาด้วยพี่ออโต้มีเขาเปล่า
มีเขื่อนมีเขา
มีเขื่อนมีเขาอ่ะโอ้โห
แต่พูดคำนี้เลยเขาจะเอา
เหรอดูมีเขาด้วยอากาศเย็นนะ
เย็นเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบเลยเปล่า
เย็นเจี๊ยบเลยครับ
เย็นเจี๊ยบเลยเหรอโอ
เจี๊ยบเราต้องใส่ร่มกำแต่เราต้องใส่ร่มกำบังมาเลยอ่ะ
้ ใส่ร่มกำบังมาเลยเหรอครับ
แต่เฉพาะก็ยังต้องใส่ ใส่พลังกำบังมาด้วย
โอ้โหใส่กำบังมาด้วยเหรอ
แต่พ่อใส่กำบังส่วนพี่โตใส่ร่มกำบัง
โอ้โห
ย่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอดตอนนี้เราใกล้จะถึงบ้านใครแล้ว ใกล้ถึงใกล้ถึงบ้านใคร บ้านใครบ้านลุงชากับป้ารถโอ้โหลุงชากับป้ารถเปิดร้านนี่เนี่ยเปิดแล้ว ว้าวเขื่อนบ้านเราพี่ออโต้ น้ำแห้งหมดเลย โอ้ น้ำแห้งหมดเลยเขื่อนบ้านเรา
แต่ เจ้านี้ยัง
ฮะ
ยังจะกักกี้อะเตอเลย
อยากจะกระจี้พี่ออโต้ เอาออกเอาออกแล้วลูก จับจับเฉยๆจับเฉยๆจับจับนี่
ลูกน้องครับ
มือข้างนึงจับมันไว้ข้างนู้นมือข้างนู้นจับมันไว้ โอเคโอ้ดูบรรยากาศบ้านเราดิโอ้โห เย็นไหม บ้านเราน่าอยู่ไหมน่าอยู่ไหม
เย็น เย็นค่ะน่าอยู่มากเลยค่ะ
อ๋อน่าอยู่มากเลยเหรอครับ ตอนนี้ จับพ่อคุยกับใครอยู่ชื่อเด็กชายอะไร
พัทรพลอนันต์ชื่อเล่นชื่อพี่อโต้ครับครับ
เอ้ยมีพี่น้องกี่คน มีพี่พี่ออโต้มีน้องไหม
มีครับหนึ่งคนครับ
น้องชื่อว่าอะไร
น้องเอวาจ้า
น้องเอวาจ้าจ้า
ชื่อว่าพัทรพรครับ
ภัทรพรนามสกุลล่ะ
นามสกุลคนค่ะ
อนันต์เหมือนกันสิ <laughs> โอ้โห
อันอัน นี่ไอ้บ้าใส่ร่มกำบังมา
ใส่ร่มกำมังมาเหรอครับลูก
กำบังลมนี่แหละ
กำมังลมเหรอโอ้โหอากาศบ้านเราทำไมเย็นจังเลย โอ้โหมีไก่ในทุ่งนาด้วย ไก่ในทุ่งนาด้วยพี่อาโต้
เย็นจนเราต้องใส่ร่มกำบังออกมาเลยครับ
โอ้โห อากาศเย็นมากอ่ะ
เห็นไหม
เออดู ถนนบ้านเราโอ้โหสุดยอดมากพี่โต้จับไปนะลูกระวังล้มนะโอ้ ไปเลย เราจะเตรียมจะไปไหนเนี่ยพี่โต้ไปไหน ไปคอกไก่หรือคอกอะไร คอกวัวหรือคอกแพะ อาจารย์จะไปซื้ออะไรเขาวันนี้ซื้ออะไรซื้อไก่เหรอ ไก่กี่ตัวไก่กี่ตัว เอ่อ ตัวผู้หรือตัวเมียดี ตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียหนึ่งตัวเหรอ ตัว อ๋อตัวมาคัดตัวเมียมาเลี้ยงเหรอ ทำไมถึงเพื่อนก็ถึงเลี้ยงตัวผู้เออถึงถึงเลี้ยงตัวเมียล่ะ เพราะว่าอะไรเพราะว่า อ๋อตัวเมียใจดีเหรอ
เดี๋ยวก็จะไป
เสื้อพี่ต้องเลอะแต่เช้าเลยยายจะว่ายังไง
แล้วก็ต้นแม่
แพ้แพ้เหรอแพ้ร้องไงแพ้แพ้ร้องไง แม่ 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 แม่แม่โอ้ย แม่ โอ้ยไปแล้วจะถึงเล้าแล้ว